สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่ก็คือคลิปตกแต่งห้อง EP ที่ 3 ครับผม EP นี้นะครับ เราก็ได้ แอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม จากที่ 2 EP ลงไปนะ ไม่จะตอนนั้นยังไม่มีแอร์นะ ตอนนี้ก็มีแอร์แล้วนะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับว่า EP เนี้ยผมจะเพิ่มเติมอะไรลงไปในห้องผมบ้างนะครับผม และสิ่งแรกนะครับที่ผมจะเพิ่มเติมไปในห้องของผม นั่นก็คือถังขยะครับผม ถังขยะใบนี้นะครับได้มาจากโฮมโปรนะครับลายสวยโมกนะฮะ แล้วก็ใบไม่ใหญ่เกินไปเหมาะกับห้องผมพอดีนะครับ อย่างที่2กับอย่างที่3เนี่ยมัดรวมกันเลยนะ นั่นก็คือโต๊ะคอมแล้วก็เก้าอี้ครับผม นี่ครับนี่คือสภาพโต๊ะคอมของผมนะ ที่ผมใช้ก่อนมีโต๊ะนะก็คือ เป็นโต๊ะคืออันนี้คือเป็นหิ้งพระนะอันนี้คือขอพ่อมานะพ่อไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยขอมาเล่นคอมก่อนนะครับผม นะก็คือนั่งกับพื้นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เรามีโต๊ะคอมกับเก้าอี้แล้วนะครับ ซึ่งเก้าอี้เนี่ย ผมขอใช้เป็นเก้าอี้ตัวแบบนี้ก่อนนะ เป็นเก้าอี้ถูกๆนะฮะแล้วก็โต๊ะคอม เนี่ยครับโต๊ะคอมอยู่นี่นะ โอเคครับเราไปประกอบกันเลยครับ เริ่มจากเก้าอี้ก่อนเลย นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ที่แล้วนะ ตอนนี้คือไม่เหลือนี่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเก้าอี้กันก่อนนะครับผม ซึ่งเก้าอี้ก็น่าจะประกอบสักพักหนึ่งนะครับ เราไปดูกันเลยเนี่ยครับเราจะมาประกอบเก้าอี้กันนะ ที่ผมเลือกใช้เป็นเก้าอี้ตัวนี้เพราะว่าหนึ่ง มันถูกนะครับ แล้วก็ตอนแรกอะอยากได้เป็นเก้าอี้ gaming เหมือนกัน แต่ว่าผมลองคิดดูแล้วว่า เอ้ย เราไม่ได้ผมเนี่ยต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งนานกว่านี้อีกก็คือกลับบ้านเนี่ยได้ประมาณแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะมาบ้านเนี่ยแค่เสาร์อาทิตย์ ผมก็เลยคิดว่าเออเก้าอี้ gaming ไว้ที่หลังแล้วกัน เอาเก้าอี้ ถูกๆไปก่อนก็เลยได้เก้าอี้ตัวนี้มานะครับและที่สำคัญเก้าอี้ตัวเนี้ย มันจะไปอยู่ในรายการเช็คด้วยก็คิดว่าเออมันก็แล้วมันก็ถูกดีอ่ะก็เลยคิดว่าเออเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเรามาประกอบกันเลย เก้าอี้ เสร็จไปตัวหนึ่งแล้วครับ ต่อไปก็ต้องเป็นโต๊ะครับผม นี่ให้ดูด้านหน้า คืออันที่จริงเนี่ยผมอ่ะ สั่งเป็นสีครีมไปนะ สีครีมขาดำนะฮะขาเป็นสีดำส่วนไม้เนี่ยจะเป็นสีครีมนะว่าแต่ว่าเขาส่งมาให้ผิดนะครับ คือมันก็ถ้าเกิดแบบจะเอาของใหม่มันก็ต้องส่งของเก่าคืนใช่ไหมแล้วมึงมันชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย กูก็คงไม่ส่งคืนแน่นอนอ่ะเราก็เลยไม่เป็นไรครับเอาชิ้นนี้ก็ได้นะ คือมันก็สวยดีนะครับแต่ว่าใจเราอยากได้สีครีมมากกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ใช้สีนี้ก็ได้ นี่ครับโต๊ะเราเสร็จแล้วนะครับสีก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีร่องรอยนะครับ การถลอกนะครับผมแล้วก็นี่ครับร่องรอยเห็นไหม เห็นร่องรอยไหมอารยธรรมนะครับผมซึ่ง ก็ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้ผมอาจจะดวงไม่ดีจริงๆก็ได้เพราะผมไม่ เวลาผมสั่งของผมจะไม่เคยเจอของที่แบบว่า แย่แบบไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่มากอะแต่คือว่าสำหรับผมที่เคยสั่งมามันก็ถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือยังไงนะคือว่าโต๊ะเนี่ยคือน้องชายผมอะน้องผมอะเป็นคนแนะนำว่าเฮ้ยเอาวันนี้สิเพราะว่าอันเนี้ยเพราะว่าเขาก็สั่งมาจากในนี้เหมือนกันนะโอ้ย <laughs> ทำไมหน้าผากกูมันอย่างนั้นล่ะ น้องชายผมอะเขาก็สั่งมาจากอันนี้เหมือนกันเขาก็สั่งมาจากร้านนี้เหมือนกันนะแล้วเขาก็แนะนำว่าเอ้ยเอาร้านนี้สิดีแล้วผมก็ไปดูของโต๊ะน้องชายว่าบอกว่ามันก็ดีนะมันก็ไม่ได้แย่นะก็เลยสั่งมาแต่เนี้ยทั้งได้สีผิดทั้งมีรอยนะครับก็คืออาจจะเป็นดวงของเราด้วยที่ว่า ดันได้อันที่แบบชำรุดมานะแต่ก็คือการส่งคืนมันค่อนข้างลำบากนะแล้วก็ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนนะครับแต่ในอนาคตอาจจะ เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับและของชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือตะกร้าผ้าครับผมแล้วตอนแรกผมกะว่าจะซื้อเป็นตะกร้าผ้าแบบเป็นตะกร้าเลยตะกร้าพลาสติกเลยนะแต่รู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ไปนิดนึงนะผมก็เลยซื้อมาแบบเป็นตะกร้าแบบเป็นผ้านะแล้วก็แบบเป็นโครงเหล็กนิดหน่อยนะเป็นโครงสแตนเลสนะครับ มาต่อเอาเพราะว่าอย่างนั้นอ่ะมันดูสวยกว่านะครับผมแล้วก็แบ่งแยกกันด้วยระหว่าง ผ้าขาวผ้าสีนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ไปชมกันเลยว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนครับผม อันนี้น่าจะประกอบไม่ยากนะเพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็กนะฮะ น่าจะไม่ยาก น่าจะแป๊บเดียวเสร็จนะโอ้ นี่ครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ใส่เสื้อผ้าได้ไม่ เอาจริงนะผมมองจากไอ้นี่แล้วใส่เสื้อผ้าได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็ สักพอสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2หรือว่า 3-4 วันเนี่ยน่าจะได้อันนี้น่าจะพอ ถ้าแบบเป็นเสื้อกับกางเกงตัวใหญ่ๆนะ แต่ถ้าเกิด เราใส่แค่เฉพาะแบบเสื้อในกางเกงในถุงเท้าอะไรเงี้ยก็คือ สบายๆเลยใส่ได้เลยนะครับ คือเพราะคือตอนแรกเนี่ยผมเนี่ย เพราะคืออันเนี้ยไอ้แบบเนี้ยผมเคยมีไอ้ที่อีกบ้านที่ผมอยู่เนี่ยผมก็ใช้เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นแบบ2อัน ถ้าคือ2อันเนี่ย มันจะได้ช่องใหญ่กว่านี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วพอมาอยู่บ้านเนี้ย ผมก็เลยแบบเอ้ย3อันมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะ ปรากฏว่า3อันก็คือขนาดเท่า2อันเลยครับ แล้วก็ช่องเล็กกว่าด้วยนะครับ แต่ก็มีให้เลือก3ช่องไง แต่นั้นคือมีให้2ช่องแต่ช่องใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับ โอเคครับ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีแค่ตะกร้าผ้า เก้าอี้แล้วก็ โต๊ะนะครับผม ซึ่ง ใช้เอาจริงๆนะมันใช้เวลาพอสมควรเลย แต่ในคลิปนี้อาจจะแป๊บเดียวนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนต่อไปก็อาจจะเป็นม่านนะครับ แล้วก็ ม่านนั่นแหละ แล้วอาจจะมีพวก ชั้นวางของอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ต่อ EP 4 นะครับผม
<coughs> ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ